Hello my friend everybody สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน พบกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พามาชมมากินอาหารอร่อยอร่อย
เห็ดโพ เห็ดโพ
พาชิม Pizza สำเร็จแต่ว่ามาเติมชีสเอาอีกเติมเห็ดเอาอีก
นี่จ้ะพี่น้อง
อร่อยจ้ะพี่น้อง
แซ่บๆจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จะอบ Pizza สำเร็จกิน นี่ มาทำให้ดูสักหน่อย ก็จะเติมอะไรอร่อยสลามี่ มันก็จะใส่หมูนี่หน่อย หมูลนไฟ จะอบ Pizza กินวันนี้ตอนเย็น ง่ายๆ ป้าเพนกินเอง เติมไปอีกจะได้อร่อย นี่เติมหมู หมูลนฟันอย่างนี้อร่อยอย่างเงี้ย อันนี้อย่างนี้มันไม่มี มันไม่มีมันนะทุกคน ดูเนี่ย เนื้อล้วนๆ ก็จะใส่เสริมให้มันอร่อย อันนี้ของสำเร็จที่มันก็ไม่มี ไม่มีเอ่อเนื้อเยอะไง ก็เติมหน่อย เติมมากไม่ได้เดี๋ยวเค็ม เพราะหมูไอ้นี่มันก็เค็มอยู่ นี่ กินเองนะ กินคนเดียว เวลาหิวก็แก้ได้ทุกคน เรามาเติมเสริมไม่นู่นเสริมไม่นี่อีก มันก็จะอร่อย แล้วก็ตามด้วยเห็ด เดี๋ยว แต่สลามี่มันก็เยอะแล้ว หมู ใส่สักหน่อย ใส่แค่แผ่นเดียว ใส่เห็ดกระป๋อง แชมปิยอง เห็ดสำเร็จรูปอยู่ในกระป๋องนะทุกคน เราก็จะเสริมให้อร่อย เห็นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยป้าเพนกินหมดนะ ชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย เวลาหิวก็กินหมดนะ ลูกเขาไม่กินด้วย แม่จัดการ ซื้อมาแพ็คหนึ่งมันจะมีสองชิ้น สองแผ่นแบบเนี้ย กินไปแล้วแผ่นหนึ่ง วันนี้ก็เลยจะจัด อีกแผ่นหนึ่ง ใส่เห็ดกระป๋องครึ่งกระป๋อง แล้วก็นี่สำหรับ Pizza โดยเฉพาะ เป็นแผ่นเลยนะ ใส่เคเซ่เยอะก็จะอร่อย เปิดเตา ไว้แล้ว เจ็ดแปดนาทีแล้ว เสร็จก็จะใส่เตาเลยนี่ ใส่ ใส่เคเซ่เยอะๆอร่อย มันก็ บางคนเขาไม่ชอบนะ แต่ป้าเพนชอบกิน ใส่เคเซ่ มันก็จะยืด จะอร่อยดี ใส่ตู้เย็นไว้มันก็จะติดกัน ติดกันเป็นก้อน เคเซ่กินตั้งแต่ที่ที่แล้วมันเหลือ ใช้ตั้งแต่ที่ที่แล้วมันเหลือ ก็ต้องรีบกินให้หมด เดี๋ยวมันจะ บูดซะก่อน ใส่ให้หมดเลย จะเยอะไป จะเค็มหรือเปล่า จะตะล่มแม่ เล็มใส่ให้หมดเลยทุกคน นี่ ใส่ให้ทั่วให้ถึง เดี๋ยวจะหล่นด้วย บีบีให้ติดกันนะ นี่ทุกคน อร่อยเลยแบบเนี้ยเค้กก็เยอะดี นี่ไม่ค่อยมี ทำกินเองต้องจัดแบบเต็มๆเลย ทุกคนหมดเลยเนี่ยห่อหนึ่ง ไม่ใช่ห่อหนึ่งแล้วเพราะคราวที่แล้วป้าเพน ทำไปแล้วหนหนึ่ง แต่ว่าใส่เคเซ่ไม่ค่อยเยอะคราวนี้ต้องเอาให้หมดไงเคเออเดี๋ยวมันเออ ชีสน่ะเดี๋ยวมันจะเสีย เพราะว่า Pizza หมดแล้วมันมีแค่สองแผ่น ซื้อมา ต้องกินให้หมด ใส่ให้หมด ชีส ภาษาเยอรมันเขาเรียกเคเซ่ ชีสน่ะทุกคน เนี่ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูตอน ตอนอบเสร็จเนาะจะน่ากินไหมนี่ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จจ้ะทุกคน แล้ว Pizza ประเภท นี่จ้ะพี่น้องจ๋าได้แล้วจ้ะ Pizza เคเซบานออกหมดเลย นี่จ้ะพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วจ้า Pizza ประเพณ อร่อยอร่อยเหลืองเหลืองขาวขาวอร่อยเลยนี่ น่ากินไหมใส่เคเซ่เยอะๆใส่ชีสเยอะๆอร่อยจ้า มาทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคน นี่ ยังร้อนอยู่เลยยังกินไม่ได้ รอตัดให้เย็นๆหน่อยแล้วก็จะตัดกินนะทุกคน น่ากินไหมจัดแบบเต็มเลย มาทานด้วยกันนะจ๊ะ อร่อยอร่อยแซ่บๆจ้า ลืมใส่พริกตอนที่ว่าก่อนอบ ลืมเอาพริกป่นโรยลงไปด้วย มันจะได้ออกเผ็ดๆหน่อย ลืมสนิท แต่ว่ามันมีพาปริกาใส่อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่เผ็ดไง โอเคนะทุกคนป้าเพนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะจ๊ะ คลิป คลิปนี้ไปแล้วจ้า ไปกับ Pizza สำเร็จ แต่เอามาปรุงใหม่จ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า Thank you very much my friend bye
นี่จ้ะพี่น้อง อร่อยอร่อย ยืดเลย มาได้กินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยจ้า